โอเคในโอกาสที่ท่านผู้ชมทุกท่านผมจะและวันนี้อยู่ในเกม มันไม่ได้อยู่ในเกมสิ มันเป็นเว็บของ Lambo เนี่ยผม ซึ่งเว็บนี้มันสามารถ อ่า ตกแต่ง custom Lambo ของตัวเองได้นะผมเรื่องสีและแม็กอะไรประมาณนี้เนี่ยผมตกแต่งภายในแล้วก็มีพวกร้านที่แบบเป็นยังไงอะ เปิดขายที่เป็น accessory ของ Lambo เนี่ยผมเต็มไปหมดเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมผมจะมาแต่ง Lambo แล้วก็เอาไปขับได้นะ ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบ มันทำยังไงเนี่ยผมผมก็มาทำมาทำให้ดูแล้วกันนะ โอเคเนี่ยผมวันนี้ผมจะ เลือกเป็นตัวโมเดลไหนดี อ่า เป็นอ่าแป๊บนึงนะ ตรงนี้มันก็สามารถแบบเลือกได้ด้วยนะว่าเป็นอะไรนะผมโมเดลอะไรยังไง ที่ผมจะเลือกวันนี้น่าเป็น Huracan นี่ครับผม อืมเป็นตัวไหนดี จะมี แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออ่านนี่ก่อน นี่เนี่ยผมก็สามารถเลือกได้ว่ามันจะมี Huracan เนี่ยผม Huracan Technican ไอ Technical แล้วก็ เอาไม่ใช่ไอ้นี่ดิกดตรงนี้ก่อนโอเคเนี่ยผมนี่เป็น Huracan Technical Huracan อี ที โอ Huracan Evo Huracan Evo Spider แล้วก็ Huracan Evo เอ้ย Evo อาร์ ดับเบิลยู ดี แล้วก็ Huracan R เอ้ย อาร์ ดับเบิลยู ดี Evo อาร์ ดับเบิลยู ดี Spider เออดูเนี่ยผมซึ่งมันจะมีทั้งหมด กี่รุ่นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารุ่นประมาณนี้แนว ห้ารุ่นเนี่ย นี่ แล้วมันจะมียูซุดด้วยเนี่ยผม นี่ ยูซุดตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่เลยไหมน่าจะใช่นะมันจะมีอีกอันนึงนั่นคืออ่า Aventador นะแต่ตัวนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัว Evo นั่นเองนะ มาเดี๋ยวเรามา custom ตัวเองเลย นี่เนี่ยผมเริ่มมามันเลยขาวๆคลีนๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเลือกสีดีกว่า นี่สามารถเลือกสีอะไรเองได้หมดเลยนะครับผม สีที่ผมจะเลือกน่าจะเป็นสี สีเขียวนะ นั่นเคยผมเคยเจอแล้วคือแบบ ตัวจริงมันสวยมากสีเขียวอะมันจะเป็นสีเขียวออกแบบว่าอย่างเงี้ยสีประมาณนี้เลยนะครับผม สีเขียวอย่างนี้แล้วก็เหลืองๆออกแบบเงาที่เป็นสีเหลืองๆอ่ะเนี่ยผมเงาซ้อนเป็นสีเหลืองประมาณเนี้ย ผมชอบมากเลยวันนั้นผมเคยเจอแบบตัวจริงแล้วแบบอื้อหือ มันสวยอ่ะ นี่เป็นประมาณไหน เอ้ยมันเหลืองกันไปเฮ้ยผมว่าผมเอาสีนี้แหละ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นแม็กนะครับผม อ่านี่เป็นแม็กนี้นะครับผม ก็เป็นแม็ก อ่า ผมอยากได้แม็กที่เป็นตัว วาย นะครับผม Y เยอะๆอันนี้น่าจะใช่ปะ อ่ะใช่อย่างนี้แหละทุกคน อันนี้คือเป็นแม็กยังไง ชึบ อ๋อ เป็นตัวอย่างนี้ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ วาย อย่างนี้มากกว่า นี่ ต่อไปเนี่ยผมเป็นคาลิปเปอร์ แน่นอนนะครับผม มันต้องตัดกับสี เอ้ยไม่ได้ตัดดิ มันต้องเข้าไปกับสีรถเนี่ยผม match กันกับสีรถนะ ซึ่งผมก็จะเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน นี่ ต่อไปเป็น top view เนี่ยครับผม top view นี่คือตรงนี้นั่นเอง มันจะเป็นชุดแต่งที่เป็นแบบว่าสามารถเปิดจากข้างหลังได้ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นกระจกข้างหลังนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ใส่นะผม มันจะเป็นแบบปิดมิดชิดเลย นี่ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นะครับผม นี่นะ อันนี้คือแบบใสๆนะ ซึ่งผมเคยไปดู YouTube มาศึกษามาแล้วผมเขาบอกว่าน้ำฝนมันสามารถเข้าไปได้ถ้าฝนตกในหัวนี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือเปล่านะ ต่อมาเนี่ยผมว่านี่คือชุดแต่ง คิดว่าผมน่าจะไม่แต่งอะไรนะ ผมว่า แลมโบผมชอบเดิมๆมากกว่านะ ไม่รู้อ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะผม น่าจะเป็นภายในนะ อันนี้ ใช่ไหม อ่ะ จริงด้วยนะครับผม นี่ color theme เอาเป็นยังไงดี ผมสามารถเลือกได้เลยว่าเบาะสีอะไรยังไงนะ ถ้าผมเป็นสีดำอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เฮ้ยสามารถเลือกตะเข็บได้ด้วยนะทุกคน ตะเข็บสีนี้แล้วกัน เขียวๆอุ้ย เสียงฟ้าร้อง นี่เลยครับผม สีเขียวอย่างนี้ โอเค อันนี้สามารถเลือกได้ด้วยว่า อืม อ๋อ ก็เป็นสีเหมือนกันเนี่ยผม ผมเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน เอ้ย แป๊บนึง เลือกตะเข็บ อ๋อ ได้แค่นี้ แล้วเนี้ย อืม ประมาณนี้ แล้วเนี่ย ผมอยากได้เป็นแบบสีดำล้วนแล้วก็เป็นตะเข็บสีเขียวๆเนี่ยผม อืม มีแค่เนี้ย ผมอยากได้เป็นเบาะคาลิเปอร์ด้วย แต่มันมีแค่อันเนี้ย มันไม่สามารถเลือกว่าเป็นคาลิเปอร์หรือเปล่า อ่ะ นี่เป็นคาลิเปอร์ใช่ปะ ดูกัน ไม่ใช่เหรอ ลองไม่เป็น อย่างนี้ ได้ไหม ผมว่าน่าจะสวยนะ อ่ะ มานี้แหละ โอเค อันนี้ต่อไป อ๋อ เป็นปักชื่อตรงนี้ ผมแมวแล้วกัน เอ๊ะ หรือเอาดี ขอดูกัน ลองเอาเล่นๆกัน ถ้าไม่ชอบไม่เอาเนื้อผม เออ เอาจริงก็ชอบนะ แต่ไม่อยากเอา <laughs> แล้วชอบไม่เอาคืออะไรยังไง อันเนี้ย อ๋อ เฮ้ย ข้างบนตรงนี้มันก็เปลี่ยนไปด้วยนะ ผมเอาแบบธรรมดาแล้วกันทุกคน อ่า เป็นประมาณนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ที่วางตรงข้างล่างตรงนี้นะผมเห็นปะ ที่วางขาตรงวางเท้าเนี่ย นี่เป็นประมาณนี้ เอาสีอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปเป็นพวงมาลัยเนี่ยผม สามารถได้เลยว่า อ่า นี่เป็นแบบคาลิเปอร์แค่แบบรอบๆใช่ปะ ดูกัน น่าจะใช่เนี่ยผม เพราะว่าในรูปก็เป็นคาลิเปอร์รอบๆ อืม ใช่เนี่ยผม เป็นคาลิเปอร์รอบๆ อันนี้ เอ่อ คาลิเปอร์หมดเลยใช่ปะ ดูกัน โอเค ใช่นะผม เป็นคาลิเปอร์หมดเลย อุ้ย เสียงฟ้าร้องเลย <laughs> นี่เนี่ยผมเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นตะเข็บเนี่ยผมที่อยู่ในพวงมาลัยใช่ไหม น่าจะใช่เนี่ยผม ขอสีเขียวแหละ โอเค ใช่ สวย สวยเลยนะครับทุกคน ต่อมานี่เป็นเบาะ อ๋อ นี่มันสามารถเลือกเบาะได้ด้วย อ่ะ ลอง ลองแบบนี้ ได้ไหม อ้าว ว่าคล้ายๆเดิมนะ แล้วเนี่ย ลองกดอันนี้ดูนะผม ทำไมมันโหลดนานจริงจัง โอ้ วิธีนะทุกคน แต่ผมเอาแบบ original ธรรมดาดีกว่า ต่อมาคือตรงนี้นั่นเอง อะไรอ่ะ อ๋อ ข้างบนตรงนี้เนี่ยผมที่ปักข้างบนนะ แบบนี้แหละทุกคน สวยเลย อันนี้เป็น belt เนี่ยผม กุช belt อ่ะ ไม่ใช่ นี่นะผม ลุยวี belt ไม่ใช่ ดีแล้วผม นี่เป็น belt ที่คาด นี่ <laughs> สวยเลยทุกคน ดูข้างๆได้ไหม ไม่ได้หรือเปล่า นี่ประมาณนี้แหละ อ่า ต่อมานี่ผมนี่จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะ เลือกได้ไหม คืออะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรแหละ ใช่ไหม หรือเปล่า อ๋อ นี่นะทุกคน ตรงนี้มันสามารถเลือกได้ว่าตรงไหนเป็นแบบดำๆนะ ผมว่าตรงนี้แล้วกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือกให้เลือกอะไรอ่ะ เอาดีเป็นอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปนี่นะผม option เพิ่มเติม อ๋อ นี่คือสามารถเลือก option เพิ่มเติม มีที่ที่วางแก้วน้ำประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีนะ ต่อมานี่ ตรงนี้เป็นรถของผมเลยนะ อ้าว นี่ โอเค ขึ้นรูปแหละ นี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือโค้ดของผมนะ ทุกคนก็สามารถเอาไปใส่ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ยังไงนะ <laughs> นี่ทุกคน สีประมาณนี้นะ นี่เอาใหม่ ให้ดูเนี่ยผมใครอยากดูก็ อยากใครแต่งตามอะไรเงี้ยก็สามารถไปดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมสั่งเลยแล้วกันทุกคน ปึ๊บ โอเคแล้วผมตอนนี้ผมก็ได้สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอวันมาส่งเนี่ยผมน่าจะประมาณสักสามเดือนโอเค โอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้ผ่านมาเป็นเอ้ยเวลาผ่านมาเป็นสามเดือนที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าเออเมื่อกี้เห็นไหมแหละ <laughs> นี่ผมก็ได้มาอยู่ที่เออหน้าขนส่งเรือเอ้ยขนส่งของเอ้ย อะไรอะ <laughs> ไม่รู้อะตรงที่ขนส่งเนี่ยผมท่าเรือขนส่งเนี่ยเออท่าเรือขนส่งนี่แหละซึ่งวันนี้ผมก็ได้รถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเอ๊ะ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 เห็นเห็นไฟอะไรหรือเปล่า เอออันนี้คืออะไรอะ เฮ้ย ทุกคนลองไปโทรได้นะผมวันนี้ มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมเออ นี่นะผมเบอร์ห้าห้าห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเนี่ยผม <laughs> นี่ใครเนี่ย นี่ประมาณนี้เลย อุ้ย ทุกคนได้ยินป่ะ ฟ้าร้องอย่างแรงทุกคนเอ้ยเอ้ย โอเคเนี่ยทุกคน สนไม่สนเรื่องฟ้าร้องไปก่อน แล้วก็มาสนเรื่องพระอาทิตย์กันดีกว่าไม่ใช่นะผมโอเคนะผมตอนนี้ลำโพงผมก็ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะอื้อหือ ยังหล่อ ยังหล่อยังหล่อ ซึ่งทุกคนไม่ต้องสงสัยว่า ทำไมผมสั่งเอ่อ อีโว อะไรนะ อ่าสั่ง อีโว ธรรมดาไป ไอตัว อีโว เออ อีโว เอาอะไรพูด สั่ง Huracan Evo ไปทำไมได้ Huracan อ่า Huracan Performance เนี่ยผมทุกคนไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าในเกมนี้มันก็มีแค่ Lambo Huracan Performance นะ ผมหา Evo ไม่เจอนะทุกคนผมเลยเอามาแค่ Performance นะทุกคน แต่คือการแต่งอะไรเงี้ยคือเหมือนเลยนะไม่เชื่อดู นี่เห็นปะ สีรถก็คล้ายกันแล้วนะครับผมแต่แม็กนี่ก็ไม่คล้ายนะทุกคน <laughs> แม็กของผมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะแต่เป็นสีอ่าออกเนียนๆนะครับผม แล้วก็คาลิปเปอร์นี่เหมือนเลย โอ้โหเสียงฟ้าร้อง ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านี่นะผมเมื่อกี้ก็ไปเหี่ยวมานิดนึงเนี่ยผมเป็นคราบเลย <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าคาร์บอนนะครับผมคาร์บอนหินอ่อน นี่เห็นว่าตรงนี้ อ่าเขาเรียกว่าวิว อะไรอะจำไม่ได้นะผมวิววิวสักอย่างตรงนี้ก็เปิดได้นะครับผม อ่ะต่อมา ไหนอีกดีนี่เห็นไหม กดผิด นี่ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เหมือนนะทุกคนภายในอย่างเงี้ยก็เหมือนเห็นไหม นี่เห็นว่าเบาะเป็นประมาณนี้ทุกคน เห็นไหมเนี่ยผมขอเพิ่มแสงก่อน เออประมาณนี้ นี่เห็นปะเบาะตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้แบบตะเข็บนะครับผม นี่ก็เป็นอ่าคาลิปเปอร์นี่เป็นคาร์บอนนะครับผมแต่ผมไม่ได้เอาคาร์บอนมานะ <laughs> นี่นะผมพวงมาลัยก็เป็นคาลิปเปอร์หมดเลยแล้วก็ตะเข็บก็เป็นสีเขียวๆนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงไหนดี ตรงไหนอีกอะ เออหนึ่งตรงไหนอีก ตรงไหนที่อวดได้อีก อ่ะตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ให้ดูอย่างไรดี นี่ทุกคนเห็นไหม ตะเข็บมันก็เป็นสีเขียวๆอย่างนี้ เหมือนกันเลยใช่ไหมใช่ <laughs> ใช่แหละโอเคเนี่ยผมเดี๋ยวลองมาขับกันเลยก่อนขับเนี่ยผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อน ชึบ อื้อหือ ฟังเสียงท่อ อ๋อถอยหลังถอยหลังอยู่เกียร์อาร์อยู่ เสียงท่อก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ อันนี้คือไม่มีไฟแลบออกมาเสียดายมากเลยทุกคนไม่เป็นไรเนี่ยผม โอเคเดี๋ยวลองไปขับกันเลย โห เสียวตกข้างทางมากเลย ว้าย ว้า อย่างน้อยก็ไม่ชนอะไร แต่ก็น่าจะเสียหายหนักอยู่แหละผมว่าไม่เป็นไรนะทุกคน อื้อหือ อื้อหือชนเรียบร้อย นี่เป็นเกาะส่วนตัวของผมนั้นลืมบอกนี่คือเกาะเกาะส่วนตัวของผมเออ เลยแบบว่าสามารถขับได้ทุกคน เราขึ้นไปบนเขาตรงนั้นดีกว่า แล้วเออผมรู้ทางลัดอยู่นะครับผมเพราะว่าผมเป็นเจ้าของเกาะ เออ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว <laughs> นิดเดียวนิดเดียว เราต้องไปทางลัดนะทุกคน อื้อหือ สุดยอดนะครับผมแลมโบ เฮ้ย เฮ้ยพอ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 แล้วจะถ่ายข้างบนตรงนี้ นี่สวยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองกลับไปก่อน อื้อหือเสียงเครื่องน่าจะไม่ไหวแล้ว สงสาร <laughs> สงสารเครื่องทุกคน มา จอดมาตรงนี้แหละ มาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหน เออ วิวมันก็สวยอยู่นะ แต่สภาพรถคือไม่ไหวแล้วทุกคน เออ นี่ทุกคนวิวข้างบนสวยนะทุกคน ขึ้นมาแค่นั้นแหละ โว้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดข้างบนเลยว่ะ อ๋อ รถ รถดับปะเนี่ย โอเคไม่ดับ ผมขึ้นไปปิดข้างบนเลยดีกว่า ไหวปะ เออ รู้ รู้ แลมโบสู้ๆ อื้อหือ พลังแห่งกระทิงทุกคน เครื่อง วี สิบ โว้โว้พอพอพอ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเพียงเท่านี้นะผมใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว เสียงฟ้าร้องมันแบบ ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวให้ฟัง คือมันสุดยอดมากเลยทุกคน <laughs> ร้องไม่หยุดเลย โอเคนะผมไปแหละ See you.